สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนัดที่ สิบแปด ประจำเช้าวันจันทร์ที่ สิบสาม ธันวาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ลีลเปิดบ้านเสมอลียง ศูนย์ศูนย์ อองเช่แพ้กับเคมองฟุต ศูนย์หนึ่ง เอฟ ซี เมตเปิดบ้านถล่มลอริยง สี่หนึ่ง แลนแพ้ให้กับนีส หนึ่งสอง ทรัวก็แพ้ให้กับบอกโด หนึ่งสอง สตาร์บุกแพ้ให้กับโอลิมปิกมาร์เซย ศูนย์สอง แล้วก็ปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดบ้านเอาชนะโมนาโกไป สองศูนย์ จากลูกยิงของคิเลน เอ็มบัปเป้ครับยิงสองประตูไปเลย นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยปารีสแซงต์แชร์แมงครับนำโด่งไปจ่าฝูงที่ สี่สิบห้า คะแนน อันดับสองมาร์เซยมี สามสิบสอง อันดับสามแลนสามสิบเอ็ด อันดับสี่นีส สามสิบ อันดับห้ามงปริเย่มี ยี่สิบแปด อันดับหกลองมีอยู่ ยี่สิบเจ็ด อันดับเจ็ดกับแปดเป็นสตาร์บุกแล้วก็โมนาโกมีทีมละ ยี่สิบหก อันดับเก้าถึงอันดับที่สิบเอ็ดฮะมีอองเช่น้องแล้วก็ลิวมีทีมละ ยี่สิบห้า อันดับสิบสองแบรสมี ยี่สิบสี่ อันดับสิบสามลียงมี ยี่สิบสามอันดับสิบสี่แรงมี ยี่สิบสอง อันดับสิบห้า แล้วก็สิบหกอย่างบอกโดแล้วก็เคมองฟุตมีอยู่ทีมละ สิบเจ็ด อันดับสิบเจ็ดทรัวมี สิบหก อันดับสิบแปด แล้วก็สิบเก้าอย่างเม็ดแล้วก็ลอริยงมีทีมละ สิบห้า ส่วนอันดับสุดท้ายแซงเอเตียนมีอยู่ สิบสอง คะแนน ในขณะที่ดาวซัลโวตอนนี้ยังคงเป็นโจนาธานเดวิดที่ซัดไป สิบเอ็ด ประตู และเดี๋ยวทิ้งท้ายกันไปด้วยโปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ สิบเก้า คือวันพุธต่อเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมก็จะมีบ็อกโดเปิดบ้านเจอลีล เคมองฟุตพบสตาร์บูลอริยงพบปารีสแซงต์แชร์แมงลียงเปิดบ้านเจอเม็ดมาร์เซยจะเจอกับแลงโมนาโกพบแลนมงปริเย่เปิดบ้านเจอองเช่นีเจอกับลองแซงเอเตียนพบน้องแล้วก็ทัวร์จะเจอกับแบรส